อุ๊ย อุ๊ย พี่น้องมันมีทองคำพร้อม พี่น้องมันมีทองคำ มันมีทองคำพร้อม เป็นเกล็ดเกล็ดทองคำแหม เนี่ย เป็นเกล็ดเกล็ดทองคำ อุ๊ย ดีอ่ะ หนูมัก BP Serum Licopene พี่น้อง หนูมัก เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย ติดดัง เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ทาเบิ่งซะก่อน พี่น้องหอม อุ๊ย หอมพี่น้อง หอมป๊าด 199 กระปุกบักใหญ่หนึ่ง เอาเบิ่ง 199 กระปุกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งดูน่ะ ป๊าด กูว่า 3 เดือนก็บ่เบิดแล้วนี่ 3 เดือนก็ใส่บ่เบิดพี่น้อง ถ้ากระปุกใหญ่ปานนี้ 199 พี่น้อง อุ้ยหอม กลิ่นแบบว่า มันเป็นกลิ่นลักษณะว่าเป็นแบบละมุน เป็นนุ่มๆ พี่น้อง เป็นแบบ เป็นบ่แฮงแหม ครีมทาผิวพี่น้อง เซรั่มทาผิวนี่แหละ แต่ว่าถ้าเป็นครีมมันสิเป็นเข้มข้น ถ้าเป็นเซรั่มมันสิเป็นเนื้อใสๆ อันนี้เพิ่นเป็นเนื้อใสๆ แล้วก็พี่น้อง เพิ่นมีแบบว่าว้าวๆ แหม เอาหนูเฮ็ดใส่ไฟเนี่ย เอา มันเป็นวาวๆ พี่น้องเบิ่ง มันเป็นวาวๆ เนี่ย พี่น้องกดแชร์ให้หนูแหน่เด้อ อุ้ยดี พี่หนูมัก เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่ง เนื้อผิว เนื้อครีม สิมีสะเก็ดทองๆ พี่น้อง สิมีสะเก็ดทองๆ เนี่ย เนี่ย สิมีแบบว่าเม็ดทองๆ ทองๆ เนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเบิ่งพี่น้อง นี่ เป็นเม็ดทองๆ เป็นแบบว่าว้าวๆ ไหมพี่น้อง เอาเดี๋ยวอย่าฟ้าวเด้อ อุ้ยดี คือดีแต่ว่า อุ้ยพี่น้องดี อันนี้ดี อันนี้ยอมรับ อันนี้ยอมรับ เดี๋ยวดูสิท่า อุ้ยดีอ่ะ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เลย เบิ่งใกล้ๆ เลยเด้อ อุ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เบิ่งใกล้ๆ เลย อุ้ยหนูมัก มันเป็นแบบว่าหอมแหมพี่น้อง มันเป็นแบบหอมแบบละมุนละมุนแหมพี่น้อง เป็นหอมละมุนละมุน เนี่ย